สวัสดีครับ วันนี้ผมมีคำถามในใจ และผมเชื่อว่าหลายๆ คนก็มีคำถามในใจเช่นเดียวกัน ซึ่งคำถามในวันนี้ที่เราอยากจะทราบคำตอบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก สามสี่ คำถาม คำถามที่หนึ่งก็คือ ผู้นำยอดเยี่ยมเป็นอย่างไร คำถามที่สองคือผู้นำยอดแย่เป็นอย่างไร อยากรู้กันใช่ไหมครับว่าผู้นำยอดเยี่ยมและผู้นำยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไร นอกจากนี้คำถามที่สามคำถามที่สี่ผู้ตามที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างไร และผู้ตามที่ยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไร เราทำงานอยู่ในองค์การต่างๆหน่วยงานต่างๆ เราย่อมที่จะเป็นผู้นำและผู้ตามนะครับในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองมาดูกันสิครับว่า หลายๆ คนเขาคิดกันอย่างไรในเรื่องนี้ ไปกันเลย ต้องขับรถออกไปหาคำตอบสักหน่อยแล้วว่า ผู้นำยอดเยี่ยมกับผู้นำยอดแย่เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง ผู้ตามยอดเยี่ยมผู้ตามยอดแย่มีลักษณะเป็นอย่างไร โอเคผมเชื่อแล้วว่าเราจะเจอคำตอบกันที่นี่แน่นอนนะครับลองไปหาคำตอบกันดูผมว่าที่นี่แหละเด็ดสุดละคณะรัฐประศาสนศาสตร์ NIDA
ค่ะผู้นำยอดเยี่ยมตามทัศนคติของของดิฉันนะคะดิฉันคิดว่าเอ่อ น่าจะต้องเป็นคนที่ เก่งจริงๆเก่งในที่นี้คือไม่ใช่เก่งแค่งานค่ะเก่งทั้งเก่งการพูดเก่งการการกระทำ แล้วก็สิ่งที่เขาทำออกมาเนี่ยคือเราเห็นเห็นภาพแล้วว่าเขาเยี่ยมจริงๆตามตามความคิดเรา สามารถแบบควบคุมกำกับดูแลพวกเราได้โดยที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่าใครรุ่นน้องถามหรือว่าลูกน้องถามอะไรเราก็ ไม่ได้ไม่ได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะแล้วก็ที่ดีพอส่วนในทัศนคติของผู้นำยอดแย่นะคะก็คือ อย่างที่บอกค่ะตรงกันข้ามกันเลยกับผู้นำผู้นำยอดยอดเยี่ยมคือ ทำพูดคิด ไม่ได้อย่างที่เขาพูดมาค่ะ
ผู้นำยอดเยี่ยมสำหรับผมนะครับ ผมก็คิดว่า ผู้นำคนนั้นนะต้องต้องรู้ก่อนว่าลูกน้อง นะหรือผู้ใต้บังคับบัญชา มีความสามารถอะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ในการทำงานเนี่ย ก็ต้องเดินไปพร้อมๆกัน พร้อมที่จะ แนะนำเราไปด้วย แล้วก็พร้อมทำงานกับเราไปด้วยครับ และในส่วนของผู้นำที่ยอดแย่ก็คือ เอ่อได้มาจากระบบอุปถัมภ์ที่ไม่รู้ทำงานนั้นไม่เป็นเลย แล้วก็ได้มาอยู่ในตำแหน่งผู้นำแล้วก็ได้แต่สั่งงาน ได้รับคำสั่งมาจากผู้บังคับบัญชาข้างบนอีกทีหนึ่งแล้วก็มาสั่งลูกน้องต่อทั้งที่ตัวเองทำอะไรไม่เป็นเลย ให้คำแนะนำอะไรก็ไม่ได้ครับ
ผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีความกล้าหาญครับ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะทำความดี กล้าที่จะเป็นแบบอย่างให้กับผู้ตามในเรื่องของคุณธรรม และความดีงามและความซื่อสัตย์ และที่สำคัญครับต้องสามารถที่จะควบคุม แล้วก็กำกับดูแลลูกน้องหรือผู้ตามเนี่ยให้สามารถกระทำความดีและมีความซื่อสัตย์ตามผู้นำได้ครับ
ดิฉันคิดว่าการการที่มีผู้นำและผู้ตามที่ดีมันเป็นปัจจัยหลักในการดำเนินงานนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าผู้นำเป็นผู้นำที่ดีนะคะ ก็จะสามารถบริหารงานได้อย่างถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลของหน่วยงานนะคะ ซึ่งที่จะเป็นการตั้งเป้าหมายวิสัยทัศน์ภารกิจของหน่วยงานเนี่ยได้อย่างบรรลุเป้าหมาย แต่ถ้าตราบใดที่มีลูกน้องที่ดี มีผู้นำที่ดี หน่วยงานนั้นก็ย่อมประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับผู้นำที่ดีนะครับต้องมีการตัดสินใจที่ดีครับการตัดสินใจที่ดีเนี่ยจะมายังไงก็ต้องมาจากความรู้ความสามารถที่มีความสามารถหลากหลาย แล้วก็ ความรอบรู้ในองค์กรทุกอย่างนะครับ เพื่อนำไปสู่การกำหนดเป้าหมายที่เหมาะสมได้ครับ
สำหรับการที่เป็นผู้นำที่ดีนะครับ <coughs> ในทัศนคติหรือความคิดของผม การเป็นผู้นำของบริษัทอะไรเนี่ยฮะเราไม่ได้ไม่สมควรที่จะมุ่งหวังหรือว่า ทำตามนโยบายของบริษัทอย่างเดียวที่ไปถึงจุดมุ่งหมายของบริษัทเราควรคิดถึงสภาพหรือว่า จิตใจของลูกน้องด้วยคือว่า <coughs> ไม่ใช่เราจะ เอาแต่จุด ผลประโยชน์หรือจุดสูงสุดที่บริษัทต้องการ เราคงต้องการต้องดูที่ พวกลูกน้องว่า เขามีความสามารถหรือศักยภาพขนาดไหน อย่างเช่นถ้าเกิดเราเจอลูกน้องที่มีศักยภาพที่ที่น้อยเราก็ควรจะพัฒนา แต่ถ้าเกิดว่าเราเจอลูกน้องที่มีความสามารถดีเราก็ควรส่งเสริม
ผู้นำที่ดีหรือผู้นำที่ยอดเยี่ยมในความรู้สึกของผมนะครับ คือผู้นำที่พร้อมเดินไปกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องนะครับ พร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะลุยงาน พร้อมที่จะรับผิดชอบร่วมกันนะครับ แล้วก็ ไม่เพียงแต่ในเนื้องานในหน้าที่การงานหรือ ที่ทำงานเท่านั้นยังประกอบด้วยเรื่องส่วนตัว หรือว่า เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรื่องความสัมพันธ์ ผู้นำที่ดีเนี่ยมักพร้อมที่จะเข้าใจ พร้อมที่จะ รับฟัง พร้อมที่จะใส่ใจกับผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องเสมอครับผม
ผู้ตามที่ที่ดีสำหรับในความคิดของดิฉันนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็ เข้าเข้าใจเข้าใจในการทำงานด้วยกันแล้วก็มามาจูนในเรื่องของการ ปฏิบัติงานร่วมกันนะคะคือผู้ตามที่ดีส่วนผู้ตามที่ไม่ดีนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของ คุยกันไม่รู้เรื่อง บอกบอก บอกพวกเขาแล้วเขาก็อาจจะ เหมือนมีความขัดแย้งมีทัศนคติไม่ดีพวกนี้ก็จะ คุยคุยกันยากหน่อยอะค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เราก็จะทำ ร่วมมือกันมากกว่า เลยต้องเหมือนต้องคอย บีบคุยกันตลอดเวลาในเรื่องของการทำงานค่ะ
ในความคิดเห็นของดิฉันนะคะ ลูกน้องหรือผู้ตามที่เจ๋งสุดหรือยอดเยี่ยมนะคะ ก็คือว่าลูกน้องที่ฟังคำสั่งของเจ้านายนะคะ แล้วก็นำไปปฏิบัติ ถ้าเกิดระหว่างทางที่ปฏิบัติเนี่ยติดขัดมีปัญหากลับเข้ามาปรึกษาหรือขอคำแนะนำ นะคะ แล้วก็เดินไปด้วยกัน อันนี้จะเป็นลูกน้องที่เจ๋งฝุดๆเลยค่ะ ลูกน้องอย่างนี้แหละค่ะ เป็นลูกน้องที่ใฝ่ฝันอยากให้มีเยอะๆนะ ปัจจุบันนี้ก็มีลูกน้องที่ทำได้อย่างนี้อยู่หลายคน แต่ลูกน้องที่ทำให้ลำบากใจมากๆ เซ็งสุดๆเลยเนี่ย ก็จะเป็นลูกน้องที่เหมือนตรงกันข้ามค่ะเนี่ยค่ะ สั่งงานไป รับปากแต่ไม่ทำบ้างละ หรือทำแล้วติดขัด ก็โยนงานให้คนอื่นบ้างละ หรือไปพูดลับหลังกับเพื่อนๆในกลุ่มว่าสั่งอะไรไม่รู้ สั่งงานอะไรไม่รู้เรื่อง ทำไม่ได้แต่ไม่มาปรึกษาเราอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไม่ได้เลยค่ะ ลูกน้องพวกนี้ทำงานด้วยแล้วปวดหัวเครียดมากเลยค่ะ
สำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีนะครับ จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องตามอย่างเดียว ควรจะมีการเสนอความคิดเห็นร่วมกันทำงาน ช่วยๆกัน ในมุมมองของผมนะฮะคำว่าผู้ใต้บังคับบัญชา จริงๆแล้วสามารถเสนอความคิดเห็นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วเราค่อยมาคุยกันว่า มันมีความสมเหตุสมผลมากน้อยขนาดไหน
ผู้ตามที่มีลักษณะยอดเยี่ยมนี่ก็คือเอ่อผู้ตามที่มีความรับผิดชอบนะคะตรงต่อเวลานะคะแล้วก็เอ่อใส่ใจในงาน ผู้ตามที่ยอดแย่ก็คือเอ่อผู้ตามที่ทำตามใจตัวเอง เอ่อไม่รักษาเวลางานนะคะเอาเวลาอ่างานนอกมาทำในทำในงานของตัวเองอะค่ะ
ผู้นำยอดเยี่ยมเนี่ยหมายถึงผู้นำที่มีความเสียสละนะครับอุทิศตนเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะครับแล้วก็มีการมององค์กรเนี่ยนะครับในมุมกว้างนะครับแล้วก็อาศัยการมีส่วนร่วมของ ทีมงานนะครับรักษาน้ำใจของทีมงานนะครับแล้วก็ มองทีมงานเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็จัด ทรัพยากรสรรพกำลังอะไรต่างๆเนี่ยให้กับทีมงานอย่างอย่างรอบด้านให้เขามีทรัพยากรที่เพียงพอต่อการทำงานให้เราครับลูกน้องที่ยอดเยี่ยมเนี่ยนะครับสำหรับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวดีกว่านะครับอาจจะไม่ได้ตามอิงตามตำราอะไรเลยเนี่ยนะครับก็คิดว่า ตัวเองเนี่ยชอบลูกน้องที่เวลาสั่งสิบแล้วได้ร้อยสั่งร้อยแล้วได้พันอะไรเงี้ยครับ <laughs> คือทำอะไรให้มากกว่าที่เราสั่งการลงไปอะครับนะครับอาจจะไปหาข้อมูลหาอะไรมาแล้วมีปัญหาอะไรค่อยเอามาดูกันเอามาเสนอเนี่ยจะชอบมากเลยถ้าเป็นผู้ตามแบบนี้นะครับ
คงจะทราบคำตอบกันแล้วใช่ไหมครับว่าผู้นำยอดเยี่ยม ผู้นำยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไร และผู้ตามยอดเยี่ยม ผู้ตามยอดแย่มีลักษณะเป็นเช่นไร ถ้าชอบวิดีโอตัวนี้ของพวกเรานะครับ อย่าลืมนะครับ subscribe เข้ามานะครับ subscribe ไปที่ GSPA NIDA Channel แล้วพบกันใหม่ครับ